คุณรู้หรือไม่ว่าการจองรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน Grab Taxi มันง่ายนิดเดียว เพียงเข้าแอปพลิเคชัน Grab Taxi เลือกสถานที่ต้นทางและปลายทางที่คุณคุ้นเคย เลือกรถแท็กซี่ และกดยืนยัน กดปุ่มรูปปฏิทิน เพื่อทำการจองรถแท็กซี่ คุณสามารถจองรถแท็กซี่ได้เป็นอย่างน้อย สอง ชั่วโมง และมากสูงสุดถึง เจ็ด วัน ทำการเลือกวันและเวลาที่ต้องการให้รถแท็กซี่มารับคุณ จากนั้นกดปุ่มโอเค โดยการจองรถล่วงหน้านั้นจะมีค่าบริการเพิ่มเติมจากมิเตอร์ สี่สิบห้า บาท กดเพื่อยืนยันอีกครั้ง ระบบจะทำการค้นหาแท็กซี่ที่จะมารับคุณในวันและเวลาที่คุณต้องการ ระหว่างนั้นให้คุณพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย เมื่อถึงเวลา call center จะติดต่อหาคนขับให้ไปรับคุณ ตามวันเวลาและสถานที่ที่คุณนัดไว้ เป็นยังไงล่ะครับ ก็ผมบอกคุณแล้วว่าการจองรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน Grab Taxi มันง่ายนิดเดียว